สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มนต์ลูกอีสานพัดถิ่นนะครับ ตาแดงเรคคอร์ดนะครับ เดี๋ยว มื้อนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศหิมะตกนะครับ กะ โดนๆเทื่อตกเทื่อนะครับ บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่พี่น้องนะครับ หิมะหาจะตกนะครับ ก็ถือว่าตกแฮงนะครับ แล้วก็สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตอนไปเฮ็ดงานนำนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ 12 นาทีนะครับ ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วแต่นะครับ ขับรถไวขับรถช้านะครับ อ๋อ นะครับ พี่น้องนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ ก็สิได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องนะครับ พอดี ตื่นขึ้นมาเห็นหิมะตกพอดีนะครับ ก็เลย ถ่ายเอาบรรยากาศนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ถือว่า นะครับ เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะ เมืองไทยหลายๆคนที่ บ่เคยเห็นนะครับ นี่แหละนะครับ รถไปเฮ็ดงานของเฮานะครับ ไปเฮ็ดงานกับสิประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ จั่งสิฮอดโรงงานนะครับ บรรยากาศ โดยทั่วไปก็เป็นโดยประมาณนี้แหละนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ถามว่าตกแฮงบ่ ก็ถือว่าแฮงนะครับ ทั้งลมนะครับ น้ำแข็งนี่เกาะรถเลยเด้อนะครับนะพี่น้องครับ คันบ่ เอาแนวกวาดหิมะออก ก็เป็น ก็ถือว่า เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่ หลายๆคนบ่ได้เคยเห็นนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเฮาก็ได้เข้ามานั่งในรถแล้วนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ในรถนี่มีฮีตเตอร์นะครับ ก็ บ่หนาวปานใดนะครับแล้วอยู่ข้างนอกนี่แข็งนะครับ เอานะครับพี่น้องครับ ฮอดโรงงานแล้วจังเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ ทางมื่นนะครับพี่น้องครับ ค่อยๆขับนะครับ นี่แหละนะครับคือ บรรยากาศตอนหิมะตกนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ทางมื่นแห้ง เห็นบ่นะครับรถเพิ่นก็ขับค่อยๆนะครับเพิ่นก็บ่ได้ขับแห้งนะครับ ก็คันแม่นหน้าหิมะตกนี่ก็ประมาณ20 นาทีนะครับจังสิฮอดโรงงานนะครับ ก็บ่ได้ขับรถไวนะครับ
นั่นแหละ
เลยนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไป
สไลด์เด้อพี่น้องเบิ่งสไลด์
เบิ่งทางนะครับเป็นน้ำแข็งนะครับพี่น้องครับ
สไลด์
<laughs> ก็ประมาณ15 นาทีนะครับจังสิฮอด โรงงานนะครับ เฮาเดินทางไปเฮ็ดงานนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องนะครับ อยู่แคนาดาก็ ถือว่า เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ มีร้อนมีหนาวนะครับแต่ว่าหนาวหนาวเป็นน้ำแข็ง นะครับเนาะ ขับรถก็บ่ได้ขับไวดอกพี่น้องนะครับ ทางมันมื่น ช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวัง นะครับเพราะว่า ทางมันมื่น นะครับ ขับไวบ่ได้นะครับพี่น้องครับ ขับไวนี่เข้าข้างทางแน่นอน <laughs> ตัวนี้เข้าไปทางรวมเลยนะครับ จะเข้าไปทางรวมทางไงนะครับ ต้องระมัดระวังแน่นะครับรถก็ หน้าหิมะก็บ่ค่อยมีรถดอกนะครับ ก็ถึงตอนนี้มันสวยแล้วนะครับ ผม เฮ็ดงานอยู่โรงแพ็คนะครับก็ ปกติในสวนก็เข้าไปตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ่นแหล้วนะครับไปเฮ็ดงานตั้ง6 โมงเช้าแต่ว่าโรงแพ็คเขา8 โมงเช้านะครับ รถลาขาจรก็บ่ค่อยหลายปานใด ขับรถก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับหน้าหิมะนะครับ เอานะครับช่วงนี้นะครับก็ได้เดินทางมาถึงโรงงานแล้วนะครับ กำลังสิเลี้ยวเข้านะครับ โรงงานนี่เพิ่น เปิดไฟตลอดนะครับ เพราะว่าหน้าหิมะนะครับ บ่เปิดไฟบ่ได้นะครับบักแตงบ่ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนะครับคือ หม่องเฮ็ดงานของเฮานะครับ หลายๆมี3เฮา4เฮานะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือโรงแพ็คนะครับกับกินเฮา2นะครับ คนก็อยากมาสวยเนี่ยจักหน่อยนะครับเพราะว่า หิมะตกนะครับก็บ่ได้ว่ากันเนาะนะครับ แต่ผมยังมาสวย <laughs> นี่นะครับฮอด หม้องเฮ็ดงานแล้วนะครับ เอานะครับพี่น้องครับ ก็มาถึงโรงงานแล้วนะครับออดกระดังแล้วนะครับ นี่แหละนะครับก็คือหม่องจอดรถนะครับ นะฮะเอานะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับมน ลูกอีสานพัดถิ่นนะครับ ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ